ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนราชวินิตบางเขน ถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้อาวุธมีดฟันที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส ขณะกำลังเดินกลับบ้าน ก่อนพยายามวิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้านเอื้ออาทรเพื่อขอความช่วยเหลือ จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้ได้ถูกแชร์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย โดยเจน เจนจิรา ระบุว่า ขอความช่วยเหลือน้องชายโดนฟันที่หัวกะโหลกร้าว ส่วนแขนเส้นเอ็นขาด เป็นเด็กเรียนไม่เคยมีเรื่องกับใคร แจ้งตำรวจหลักฐานแน่น แต่ตำรวจไม่สนใจ เห็นเป็นคดีเล็ก เลยอยากขอความช่วยเหลือ เพราะขณะนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ จึงเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเด็กนักเรียนผู้เสียหายเล่าว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร เลิกเรียนก็กลับบ้านทันที ในวันเกิดเหตุขณะกำลังเดินกลับบ้าน มีชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ เรียกขอกระเป๋า ซึ่งเขากำลังจะหยิบให้ จากนั้นคนร้ายได้ใช้มีดฟันเข้าที่หัวและแขนจนกะโหลกร้าว และเอ็นขาด ซึ่งยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับคนร้าย และไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน จึงอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัว เพราะเกรงว่าจะย้อนกลับมาทำร้ายอีก